เตรียมเครื่องเตรียมเครื่องไว้
อันนี้อิหยังนี่
เตรียมเครื่องไว้ตำบักหุ่งเฮิม
ให้ผู้ใดตำนี่
แม่เฒ่า
มาทำมันตำแซ่บ แม่นบ่
โอ้ตอบตรงบ่ค่อยแม่เฒ่าซั่นว่า
แม่เฒ่า
อืม
แม่ตัวไป
แม่ตู่แม่แม่เฒ่าแม่เฒ่าทำแซ่บ
แม่เฒ่าตำแซ่บนะครับมื้อมื้อนั้นมื้อนั้นผมมากินก็โอ้สุดยอดเลย
รสแต่ที่เราจะสิตำบักพริกขั่ว
แม่นตำบักพริกหัวพริกแห้งคั่วเขาตำแซ่บ ครับ
แต่คันคันส้มเนี่ยคันมีบักสังใส่แฮ่งแซ่บเลยจาน
อืม
หน้าบักสังน่ะหน้าได้ได้หน้าเกี่ยวข้าวเนาะแม่เนาะ
เงินปล่อย
บักสังแล้วมาใส่นี่แซ่บ แป๊บหนึ่งครับ
ใส่ครับใส่บักเขือคืนอีกมันสิกรอบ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 เลยเนาะ
มันสิมันสิคือลาบเทานี่ไหมครับมันสิมันก็สิเป็นแบบลาบเทานี่ไหมครับมัน
มันตัดกัน ต้องใส่บักเขือคืน
แต่แล้วแต่ผู้มักเด้อครับ
บักเขือคืนสุกๆเหลืองๆเด้ออันทุบในออกทุบในออกว่าที่นี่ตำใส่บักตำใส่บักขาม
แม่น ครับ
บักขามดิบ
ครับโอ้ยแม่
ตำใส่กันบัดนี้ผงชูรสปลาแดกใส่น้อยหนึงเนาะ
ขออนุญาตขออนุญาตนิดนึงไปเอาเขียง
ครับ ใส่ปลาแดกแล้วก็ผงรสน้อยหนึงบ่แม่ โอ้ยกินกระปนที่นี่อีพออีแม่ให้กินกระปนกบ
เขียงเขาอยู่ไสแม่เขียง
นี่เด้
อันนี้เคียง
บ่เขียงเขาอะเขาเขาเอาใส่เขียงงามๆแน่เขียงสวยโอ้พี่
ยังน้อยๆแหม
โอ้ยเขียงใส่พี่มันมีหลายเขียง
อ๋อ
<laughs> อันนี้
อันเคีย
อันนี้หัวยิงไข่หัวยิงไข่ผู้ใด
อันนั้นไม่ยังเนี่ยไม่ยังหลุดออกมาจากพุ่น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 
นะ เห็น
เห็นบ่เห็นเห็นขาว
เห็น เห็น อันนี้ตะไคร้เด้อคันตะไคร้ผู้ใดอยากได้ตะไคร้มาใส่ไปใส่อยู่หน้าบ้านผู้อื่นบ่อยาก
หน้าแห้งหลาย
หน้าแห้งหลาย แล้วย้ายมาแล้ว
นี่บ่ผู้ตำ
แม่นครับเดี๋ยวผมฝานมะเขือขึ้นให้ก่อน
มื้อนั้นกินฝีมืออีแม่เนี่ยโอ้ย
ที่แบบบ่
ติดใจเท่าซุมื้อนี่แหละ มื้อนั้นเนี่ย
จำได้
นี่เลย
เอาเผ็ดเอาเผ็ดหรือบ่เผ็ด
เอาเอาซ้ำมื้อวานเนี่ยเอาซ้ำมื้อนั้นน่ะ
ตายบ่เลี้ยงติ
เผ็ดตาย
ตามอายุบ่ ตามอายุ
เผ็ดตายบ่เอาเลี้ยงบ่
เพชรตายบ่เรื่อง
ตามอายุตามอายุบ่
ตามอายุบ่
อืม
อายุไอ้แพ้เท่าไหร่
สี่เสีย
อาจารย์ของอาจารย์เท่าไหร่บวกใส่กันของแม่สุกอีก
แต่สี่สิบสี่สิบกว่าๆคือกันนะกู
ผมสิบหก
บ่
อืมแต่ละแต่ว่า บักพริกในตามอายุ
อืมอันนี้อันนี้ซอยมะเขือขืนนะครับ
พี่ตามอายุ
ซอยมะเขือคืน
ภาษาไทยเขาเรียกมะเขืออะไรอ่ะ
เขืออะไรวะ เขือคืนนี่แหละ
จะขึ้นนี่ละ
เนาะ
อืม
มะเขือขืนเนี่ยเนาะถ้าขมขืนยังว่าผมเนาะ
เอาเอาหน่วยนั้นนะลูกเอาหน่วยสีแก่ๆเด้อ
แม่น จริงๆมันไม่มีเพราะเพราะอย่ากายออกมาแบบนี้
ทำไมไม่เอาลูกเหลืองๆไม่เอาอันนั้นเยอะมันจะมันมัน
มันหื่นบ่
มันไม่ค่อยเข้ากันลูก
อย่าไปเฮ็ดกินมันน้องไหนล่ะร้านนี้ก็ได้
แม่ตำแบบได้เนี่ย นี่
นี่นี่เอา
นี่ตำบักพริกแห้งครับเพิ่นตำบักพริกแห้งนี่ครับ
ไม่ถูกกันไปเด้อคุณเด้อ
เนี่ยสูตรเพิ่น ตำบักพริกแห้งเพิ่นตำแซ่บอีหลี
ตำพริกแห้งขวดจังน้อยตัว
นี่ ครับ
ใส่ลาบเท่านี่บักเขือคืนนี่
ไปหาเท่าใส่เราใช่
ฮะ
เขาบังคุกวาง
<laughs> ถ้าวันคุดกลัวว่าอาจารย์บอก
เอา
เอาหนึ่งเอามาโบเปลี่ยน
ครับ เราตำแซ่บได้ครับนี่ฝีมือขนาดเลยไปได้สูตรมา
จ้ะ
นี่แหละมันไก่บักพริกได้มันหอม
นุชอะ นุชกินอะไร
เออเดี๋ยวดูไป
บักกอกนะครับลงไป บักกอกลงไป
เอาแบบกินบ่ได้เลยมันบ่
อืมบักกอกบ่ได้ขาดบ่ได้บ่
ไม่ยังไง
เอาแบบแซ่บเพื่อแบบ
เอาแซ่บๆครับแม่
เอาแบบแซ่บ
ปลาร้า
บลาบ่ได้สูตรของ ไม่พี่ต้องป้อนเลย สูตรของลูกแพรด้วยนะ
นี่ ใกล้ๆกันเลยครับพี่น้อง นี่
ใส่ผงนัวอย่างน้อย
ผงนัว
น้ำตาล
อืม
น้ำตาล ตาล ใส่ไฟตู้บ่สิใส่ให้
ผงแล้วครับ
ยายอุ้มสิลูก
อืมยุ่มใส่ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บ่ล่างพอดีเลยน้องมันสม
ฮะ เจ้าล่างบอกเอ้ยแล้วแต่แม่จุกแล้วโยมมือยังพอดีเจ้าก็ยังว่าบ่พอดี คิดจืดซะบัด
มีก็น้ำคอกับพ่อ
เป็นยังไง
แซ่บ
แซ่บคือเก่าล่ะ
หิวบันนี้เนาะ สูตรพญาเสี่ยงเมียงนี่แล้ว อืมหอมใช่ปะ
ผมยังล่ะน้ำมันสม
โอ้นี่นี่ ของแท้
แกงจีโปม
แกงขี้ปมที่น้องไม่สมนี่พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งกระโดดหนาคนเห็ดเนี่ย
กินผู้เดียวคือเก่า
<laughs>
ยืมมาใส่ได้เด้อ
กินผู้เดียวก็พี่น้องอุ้ยเบิ่งไกลๆกันนะ อยู่ไทยมึงเอามือออก
โจจีโปมบ่เนี่ย
อืม เป็นยังไงเนี่ย
อืม
คือกินก็หอมแล้ว
อืมอีกจักหน่อยก็น่า
อืม โอ้ย
เจ้าจะมาเศร้ากินที่โปมก็ดิบได้เนี่ย
มันทันสุกป่ะ โอ้จีปมจีปมจีปมพี่น้องเอ้ยลาปากมาเนี่ย อ๋อมาไปอ่ะ
อืม
ขาดยัง
มาแล้วมาแล้วเกลือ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 
โอ้ขาดไปเนาะ
เกลือ เกลือลูกแค่
ผักเมกตัวข้างหลังนี่
ผักเม็ดปลูกไว้เมื่อบ้านมีเตียงผักตูมผักอันนี้ยังมี
ผักเมกครับ
หลินปงหลินปีมีหมด อืมบอก
ค่อยๆมันสิบัวลงหันละ
บอก
ตำได้หรอแม่
จ้าแล้วแล้ว
เลี้ยวเลี้ยวมัน
ไปปูสาดปูสาด
เอา
เอาผู้สาติลูกโอ้ติโตติ
ปูสาดตั้งโต๊ะนั่งโต๊ะ
นั่งโต๊ะก็ได้ไปนั่งโต๊ะก็ได้
มันได้ธรรมดา
อืมไปไป
เอ๊ะ ตำแล้วเหรอที่
เดี๋ยวเลี้ยวซิบังแม่
อืมใช่ล่ะ
โคกับสาฆ่ากันด้วยนั่น
นี่ป่ะ
แมน
อืม อืม
แซ่บบ่
แซ่บแม่แซ่บ
ขันบ่ขันบ่ขันบ่อิ่มค่อยสั่งใหม่เด้อ
อืม ครับครับแซ่บแซ่บแซ่บสุดยอดเลย ตักแล้วครับพี่น้องตักแล้วจะทานแล้วผมโอ้หน้าตาม
หน้าตาบด
อืม
ผู้ใดฝันบักฮง
ผมครับ
มันสิแซ่บน้ำผู้ฝานเด้
แมนบ่
แม่น
สวยจัง
ใส่ตัวด้วยวะ
แม่น
ขึ้นโต๊ะ ส้มตำขึ้นโต๊ะ ขึ้นโต๊ะครับ เอาตักขึ้นเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตัก
เอาเจ้าคือ
อืม
อืม
ว่า เจ้าคือว่าพากันไปเก็บผักคุณ
ผักยังล่ะผักเกษตรน่ะ
ผักเกษตรเจ้าคือว่าจะไปเก็บผักเกษตร้
โอ ยผักเกษตร
มันมันมันเลยเวลาละ
มันจืดมันจืด
มันเจือนมันเจือน
ไปยากไปยาก
<laughs> เอาตักแม่ตัก
เอาละเอาละ เอากินไปแบบนี้เก็บผักก่อน้
โอ ยหอม โอ้ย แกงกีโปมครับแกงกีโปมอืม
บ่ได้กินโดดแล้วเด้
บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละ อืม
เอาก็กินนี่อยู่ดิ
นี่ฮะนะครับ
นี่เด้อ
ครับ
แม่สุกกันกินน้ำกันนะเที่ยวเดียวกันนะแกงขี้โปมกันนะ
เอานิมนต์
แกงขี้โปมเดี๋ยวผมบอกเอานี้มาก่อน เออนี่อ่า เออบ้านเรากินแบบนี้แหละ
นั่นไงลูกก็เก็บผักขั้นจองเจ้า
ได้ได้ได้ผมเก็บมาให้
แล้วเอาไปที่ละคน เอาจ้องแปะกับนี่ไหนอยู่อ้างน่ะ
นี่บอกพระจ้องแปะ
นี่หลัง
อ้าว ตาไออาจารย์เรา
อ้าว
บอกก่อน
มาต้องเสียแล้ว
เอินตากวางมาได้แม่
เออ
เอินตากวางเอินพอเย็นแตกมากินน้ำกัน
เออกินกิน
อาจารย์เก็บผักกระจอง
อืม
ผักกระจองอยู่เฮียนก็มีได้เดี๋ยวนี้
อยู่ไสวะนี่
นี่ดิ
เออเขาต้อง
ไม่เอาใบผักเทียมมากินครับตำสมได้เป็นยังได้ปะ
แม่นั่นน่ะนั่น
ใส่
ใบกระเทียมไหม
กินได้กินได้
อ้างนั่นล่ะ
เอาเก็บเก็บ
โอ้ยบ่ปานใดเลยว่ะผักกระจองบ่เอาเลยดีกว่า เอาเอาก็ได้
กระเทียมใบกระเทียมมันพักต้องแพ้อ้างเด้อ
เอาใบกระเทียมดีกว่า กินเทียม
พ่นใบกระเทียม
แม่นครับ โทษนะโทษนะ
ผักผักใบเลื่อยกับมีจะกินอะไรจน
ไหน
แถวเลื่อย
โอ้พักกัน
เอามาแค่นี้มันขึ้นมาหน่อย
หอมหอมหอม หอมจัดไป
เพื่อพักต้องแผลอ่าง
อืม
ใช่ทักต้อง
แกได้
อ่างไง
บ่มีบ่มีหรอตัวดิ
มีมีไปซ่อมมันหมดน่ะ
ไม่เอามาลงบ่
เออ
เออ มาเด้อมาเด้อ
พอแน่กวางเลยมาเด้อ
ใบยังดำๆเนี่ยออง
โอ้ยเดี๋ยวเพียเดี๋ยวจะล่างล่างขันมีเพียบ่มีขันมีเพียเนี่ย
ไม่มีสารเคมี
มันมีมีสารเคมี
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษถ้ามีเพีย โอ้ยผักแปรอาจารย์เลยบัดนี้
โอ้นี่ตัวนี้น่าแซ่บ
กำลังไหล กำลังไหล โอ้ยขานเก็บดิบัดนี้ โอ้ย มันต้อง มันต้องลอกออก โอ้ยคุณอาจารย์
เอาซ้ำนั่นละซ้ำนั่นละ
เนี่ย อืม อืมดี
อืม รัวล่างออกมาโหลดไปล่างอยู่บนคลองน้ำบน
แม่นครับ โอ้เหี้ย มาพี่
ครับ ย่างดีเด้อกดนี่โปรตีนไว้
โคตรไปย่างทางเลยเลย
<laughs> เออเอานี่โปรตีนจิกไว้ จิกปูนไว้
ทุนกับพี่ทุนทุน
โอ้ทุน
ทุนกินกับตำสม
มันท่านไงมันท่านไง เอา
โอ้ยบืดเจ้ากินดูการดูแค่
ครับ
เอาตัวลงไป
เอาล่างที่เนี่ยเอาลงกระมังล่าง
น้ำมันตาย
เดี๋ยวจะได้กินวิ่งนั่น
เนี่ยบ่วิ่นบ่วิ่น
เก็บเองเก็บเองเฮ็ดเองไม่ค่อยได้แจก
เก็บเอง หากบ่มีสารพิษมันก็
มีเพีย
บ่มี
ถ้ามีสารพิษบ่มีเพีย
นะ
ไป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 ล้างให้เขา
แม่ขอจานได้ไหม
ไปแค่สิล้างให้เขา
จานจานใหญ่จานใหญ่จานใหญ่ อืม มันก็ต้องธรรมดากินยากได้จักหน่อย ไม่ว่ากัน เด็ดผัก
ค่อยๆล้างค่อยๆเด็ด
แม่น ครับอันนี้ผักน้ำผักน้ำมันก็มี มีแนวมานำน้ำธรรมดา
แม่นครับ ห่วย เฮาเฮาหงหงหงนี่ติดลิขสิทธิ์บ่นี่ <laughs>
เอาแม่แม่เอามาปล่อยบ่แม่
แม่น มึงไม่ล้างให้เบิ่ง
มาจาก อืมบ่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกล้างแล้ว
เอา
เอาเดี๋ยวไป